สวัสดีครับวันนี้มาพบกับหนุ่มฟอร์ดฐกรเกษตรนวมินทร์อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยววันนี้พามาดูอีกหนึ่งตัวครับเป็นตัวสปอร์ตนะครับขับสี่เลยคันนี้ราคาหนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับผมเนาะเดี๋ยวหนุ่มพาไปดูว่าแต่งอะไรบ้างเรียกว่าน่าจะชอบแล้วก็เป็นแนวทางที่หลายๆคนชอบแน่ๆนอนครับผมเชิญเลยครับ ด้านหลังหนุ่มนี่เป็นตัวสปอร์ตขับสี่เลยนะครับ เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งแนวทางในการแต่งรถสำหรับลูกค้าหลายๆท่านก็คือ เน้นแนวชุดเหล็กนะครับผมเนาะด้านหน้ามีปรับเปลี่ยนอะไรบ้างเดี๋ยวผมพามาดูเป็นจุดๆเลยนะครับด้านบนมีการใส่ในส่วนตัวสกู๊ปฟิตๆแบบนี้เลยนะครับเป็นรูปม้านะครับผมอันนี้สั่งทำสีได้นะครับดูเต็มๆกับตัวรถเลยนะครับผมถัดลงมาด้านล่างครับถัดลงมาด้านล่างตรงนี้เนาะเป็นแน่นอนครับเป็นที่นิยมกันก็คือตัวกระจังหน้า วี หก ของ Raptor ตัวนี้นะครับมีไฟ mini light ให้สามจุดนะครับตัวหนังสือ F O R D อันนี้ลูกค้าเลือกให้เป็นดำกับแดงเนาะ match กับตัวม้าด้านบนนะครับผมเนาะมาด้านล่างนะครับ เพิ่มเติมในส่วนของตัวชุดเหล็กอย่างที่บอกว่าคันนี้เขาเน้นใส่ชุดเหล็กทั้งคันนะผมเนาะอันนี้ก็จะใส่ชุดเหล็กของตัว Hamer เข้าไปทั้งชุดเลยนะครับผมเนาะในส่วนของตัว Hamer เนี่ยข้อดีก็คือเขามีการรับประกันแล้วก็ผ่านการรับประกันมานะครับผมเนาะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้พวกเซ็นเซอร์กับการติดเข้าไปเนี่ยจะสังเกตว่าพอดีกับตัวหน้ารถเลยนะครับผมเนาะตัวชุดลากต่างๆเนี่ยรองรับได้เป็นตันๆนะครับลูกค้าแล้วก็สำหรับลูกค้าที่เป็นสายลากจูงนะครับก็ยังเพิ่มเติมในส่วนของตัววินตัวลากจูงเข้าไปให้นะครับผมเนาะ อ่าแล้วก็ด้านล่างครับผม เพิ่มเติมลูกค้าเขามีการยกนะครับ ตัวรถขึ้นอีกประมาณสองนิ้วนะครับผมเนาะเพราะว่ามีการเพิ่มเติมในส่วนตัวยางขนาดยี่สิบเข้าไปของ A Vampire นะครับผมเนาะตัวนี้ ขนาดยางเนี่ยเขาก็จะเน้นแบบกว้างๆเลยนะครับแล้วก็ออฟเซ็ตลึกๆแบบนี้ถึงสี่สิบสี่เลยนะครับผมเนาะ ลูกค้ามีการเพิ่มเติมในส่วนของตัว ปีกนกของตัว ตัวนี้น่าจะเป็น Profender ครับเป็นของตัว Profender เข้าไปนะครับผมเนาะ ถามว่าปีกนกเดิมใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะครับแต่ว่ายังไงก็เมื่อรถมีการยกหรือทำตัวรถใหม่เนี่ยก็แนะนำให้ set up ใหม่นะครับเพราะว่าลดเรื่องของการกินหน้ายางต่างๆนะครับผมเนาะนะครับ มาด้านนี้ครับ ด้านข้างก็จะ clean clean ไม่มีอะไรนะครับผมเนาะเน้นคุมโทนปกติตัวรถเองเนี่ยครับมีการเพิ่มเติมให้นะครับ ในส่วนของตัว solar roof เข้ามานะครับเป็นของ Hamer เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะมีไฟสปอตไลท์ให้ด้วยนะครับผมเนาะเวลาเปิดใช้งานเนี่ยก็สว่างมากๆเลยนะครับผมเนาะด้านล่างมีในส่วนของตัว บันไดเหล็กนะครับตัวนี้ถามว่าถามว่า มีประโยชน์อะไรก็เวลาเปิดประตูจะมีแสงสว่างออกมาแล้วก็ได้ความสวยงามเนาะนะครับมีการลื่นต่างๆให้นะครับผมเนาะสำหรับส่วนตัว บันไดของตัว Hamer นะครับก็จะได้เท่ได้สวยนะครับผมเนาะ ตัวนี้ลูกค้ามีการติดในส่วนของตัว แหลกตัว roll bar นะครับเป็นของ Hamer นะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัว Night Fury ไหม เป็นตัว Night Fury เป็นรูปเหมือนลักษณะตัวตัวตัวรูปแบบของตัว ชุดเหล็กเนี่ยจะเป็นเหมือนปืนนะครับผมเนาะใช้ประโยชน์ได้หลากหลายครับมีไฟเบรกให้นะครับผมเนาะนะครับก็จะเท่ๆแบบนี้เลยเวลาติดตั้งด้านหลังเพิ่มเติมมาตรงนี้นิดนึงฮะ ลูกค้าเขามีการติดในส่วนของตัวกรอบป้องกันด้านท้ายให้นะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมเนาะมีตัวหนังสือ เอฟ โอ อาร์ ดี ทำรับกับตัวด้านหน้าเลยคือเป็นดำแดงแบบนี้นะครับเพิ่มเติมในส่วนตัวคำว่า Ranger อะคริลิกเข้าไปนะครับผมเนาะท้ายด้านล่างแน่นอนครับอย่างที่บอกเป็นชุดเหล็กทั้งชุดข้างหลังก็เปลี่ยนตัว กันชนท้ายด้านหลังออกนะไปใส่ชุดเหล็กของตัว Hamer นะครับผมเข้าไปเซ็นเซอร์ต่างๆไฟต่างๆใช้งานได้ปกตินะครับมีพอร์ตเชื่อมต่อมีลิงก์เชื่อมต่อให้ลูกค้านะครับสำหรับสายจะไปลากลงลากเรือทำได้เลยครับ แล้วก็ตัวห่วงเนี่ยเหมือนกันครับใช้งานลากได้เป็นตันๆครับสำหรับรถคันนี้นะครับผมเนาะ ลูกค้าที่ชอบแนวนี้นะครับเป็นเขาเรียกอะไรเป็นออฟโรดนะครับสายออฟโรดสายลุย สายชุดเหล็กนะครับจะสังเกตว่า Hamer เนี่ยเป็นที่นิยม สำหรับรถฟอร์ดนะครับผมเนาะ ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับก็สามารถติดต่อหนุ่มเข้ามาได้นะครับเดี๋ยวหนุ่มจัดชุดเหล็กแบบนี้ให้เลยนะครับผมเนาะฝากไปด้วยนะครับสำหรับเพจของหนุ่มนะครับหนุ่มฐกรฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะครับผมเบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม สาม สอง หก เก้า นะครับสำหรับวันนี้หนุ่มไปก่อนเดี๋ยวถ้ารอบหน้ามีรถสวยๆอะไรเดี๋ยวหนุ่มพามาดูอีกวันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ